ค่ะกราบสวัสดี เอฟ ซี ช่องสาระจับฉ่ายทุกคนนะ ก่อนอื่นเลยนะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดกับแนวทางดีๆของ ไอ บี นะ วันนี้เรามาลงหุ้นเหมือนเดิมนะ ก็คือว่าดาวโจนส์ vip นะคะ บวกดาวโจนส์สตาร์ของวันที่ สิบหก นะ แล้วก็ดาวโจนส์ปกตินะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้าใครอยากเข้าห้อง วี ไอ พี นะก็เดือนละ เอ้ย ไม่ใช่เดือนสิ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทตลอดชีพนะ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทตลอดชีพนะ แล้วก็ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนี่เรามี มีหุ้น มีห้อง ห้องให้อยู่สามห้องก็คือมีห้องแนวทางอื่นด้วย แล้วก็ห้องแนวทางของ เอส บี คนเดียวด้วยนะคะ เราจะมีอยู่สองห้องนะ ห้องแรกใกล้เต็มแล้วนะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่านะ ถ้าใครสนใจก็กดไปที่ลิงก์ด้านล่างเพิ่มเติมนะ แล้วก็กดสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ เดี๋ยวเราก็มากันที่ดาวโจนส์ vip จะให้เด่นนะคะ เจ็ดศูนย์ นะ เจ็ดเด่นเจ็ดศูนย์นะ เจ็ดศูนย์ นะคะ แล้วก็ดาวสตาร์นะ เด่น ห้าหนึ่ง นะ อันนี้ดาว ดาว H T A R นะ ตัวนี้นะ เด่น หนึ่ง ห้า แล้วก็หนึ่ง นะคะ แล้วก็ดาว วี ไอ พี นี่ อันนี้ดาว วี ไอ พี นะ ศูนย์ เอ้ย เจ็ด ศูนย์ เราให้เอาสองตัวนี้นะคะ สี่ตัวนี้มามัดวินกัน เราจะได้เด่นสองตัวบนล่างเลยนะ จับวินกันให้หมดเลยนะคะ อันนี้สูตรใหม่ล่าสุดแต่ตัวรูดนะ แต่ละชุดนะ แต่ละชุดก็คือดาว วี ไอ พี เราจะให้ทุกคนรูดเจ็ดนะ ตัวนี้ ดาวสตาร์ให้รูดห้านะคะ ตัวนี้นะคะ สายรูดให้รูดไปเลยนะคะ สายรูดให้รูดไปเลยนะคะ ต่อมาจะเป็นดาวโจนส์ปกตินะ ดาวโจนส์ปกติเราจะให้ทุกคนเด่นเป็น แปดหก ตัวนี้นะ เด่นแปดหก ลูดแปด นะสายลูด ให้ลูดแปดนะ คู่ลาก เจ็ดกับศูนย์นะ คู่ลากลงมาตัวนี้เลย คือ แปด ศูนย์ลากไปเลย แล้วก็ หก แปดนะ ใครที่ยังไม่เคยเล่นคู่ลากนะ ลองเล่นดูนะ ก็คือ แปดศูนย์ถึงแปดเก้า หกแปดถึงหกเก้า อะไรประมาณนี้นะ ลากไปเลยนะ หกแปดถึงหกเก้าถึงเจ็ดศูนย์นะ ตัวนี้เลยนะคะ ก็ ค่ำคืนนี้นะ แอดบีขอลาไปก่อนเด้อ สวัสดีจ้า แต่ถ้าใครสนใจเข้าห้อง วี ไอ พี ก็ กดมาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะ เลขเด็ดและเข้าแน่นอนนะคะ ถ้าใครชอบแนวทางก็ตามมาได้เลยนะคะ ก็ขอลาไปก่อนเด้อค่ะ สวัสดีจ้า